กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับทุกคน วันนี้นะครับเราจะมารีวิวไดโนเสาร์ของเล่นของเราตัวใหม่กันนะครับ นี่ก็คือตัวนี้นี่เองนะครับ มันก็คือเจ้าทีเร็กซ์นี่เอง นี่นะครับตัวนี้ นี่นะครับนี่เพื่อนมารอรับ สมาชิกคนใหม่ของมันอยู่เยอะเลยนะครับ เอาเป็นว่าเรามาแกะกล่องกันดูเลยดีกว่า นี่ มาดูกันครับว่าจะมีอะไรบ้างในกล่อง อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นี่หางมันอยู่ตรงนี้นี่เอง นี่นะครับ แล้วก็นี่หางมัน นี่หางงอได้ด้วยนะครับ นี่นะครับ นี่ นี่กว่าจะใส่หางได้นะครับ นี่อ่า เดี๋ยวต้องขอดึง ดึงถ่านไฟจากตัวนี้มาก่อนนะครับ นี่ขอยืมมาก่อนแล้วกัน ขอยืมเพื่อนนายมาก่อน นี่นะครับ เอาถ่านออกจากควายมาก่อน นี่ขอให้เพื่อนเราได้ ส่งเสียงนิดนึงนะครับ โอ้ มาใส่ถ่านสักครู่ก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เรียบร้อยนะครับใส่ถ่านเรียบร้อยแล้ว นี่เดี๋ยวจะลองมาเปิดเครื่องดูนะครับว่า มันจะเสียงของมันการเคลื่อนไหวของมันจะเป็นยังไงบ้าง นี่นะครับเสียงของมัน นี่การเคลื่อนไหวนะครับ ให้ดูกันหลายๆมุมนะครับ ที่หางก็มีการเคลื่อนไหวสวยงามเลยนะครับ นี่ดูจะไปหาเพื่อนนะครับ แต่ว่าติดใบไม้นะครับ ใบไม้เยอะไปนิดนึง นี่ ดูการส่ายหัวก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูที่หางมัน นี่นะครับ นี่เปิดควายมั้ง ควายตัวไหนบ้าง นี่นะครับ โอ้ ไม่ยอมกันเลยนะครับ ลองดูนะครับ ตัวนี้ การเคลื่อนไหวของมันสวยจริงๆ ก็อย่าลืมกด Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีตัวใหม่ๆมาอีก เราก็จะมารีวิวกันต่อนะครับ